ดูกันเรื่องของท่านนายกกันหน่อย มีข่าวมาช่วงบ่ายๆว่าท่านนายกเนี่ยมีการไปตรวจโควิดมาอีกรอบหนึ่ง เท่ากับว่ารอบนี้เป็นรอบที่สามละ ก่อนหน้านี้จำได้ไหมคะว่าท่านนายกเนี่ยจะต้องทำการกักตัว กักตัวเพราะไปเปิดงานภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์ตอนไปเปิดงานมันมีจังหวะที่มันจะต้องไปตรงลักษณะเป็นเหมือนกลุ่มงานเลี้ยงที่ประธานหอการค้าที่จังหวัดสุรินทร์ก็ไปงานนี้ด้วย ซึ่งก็เลยพอท่านนายกทราบว่าท่านประธานหอการค้าติด ท่านก็เริ่มกักตัวและตรวจทันที วันนี้นะคะการตรวจค่ะ ผลรอบสามยังคงเป็นลบค่ะ ก็แสดงความดีใจกับท่านนายกด้วยนะคะ และท่านเองก็คงจะโล่งใจพอสมควรละค่ะ โดยวันนี้นะคะท่านนายกเองก็ยังคงอยู่ระหว่างในช่วงของการกักตัวภายในบ้านพักค่ะ ที่กรมทหารราบที่หนึ่งมหาดเล็กนะคะ ช่วงเช้าท่านนายกเนี่ยไปเข้ารับการตรวจหาเชื้อโควิดรอบที่สาม ซึ่งผลตรวจก็ออกมาว่าเป็นลบค่ะ ไม่พบเชื้อ หลังจากที่อยู่ในกลุ่มเสี่ยงตั้งแต่วันที่หนึ่งกรกฎาคมที่ผ่านมา อย่างที่บอกค่ะว่าคุณวีรศักดิ์พิษณุวงศ์เนี่ยแหละค่ะที่ทำให้ท่านนายกเนี่ยระส่ำเลย เพราะว่าท่านวีรศักดิ์เนี่ยเป็นประธานหอการค้าจังหวัดสุรินทร์ที่เดินทางไปร่วมงานภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์แล้วก็มีการเซลฟี่กับท่านนายกโอภาพนั้นเนี่ยมีการแชร์กันอย่างครึกโครม ตอนหลังมาเนี่ยคุณวีรศักดิ์เนี่ยนะคะติดโควิดค่ะท่านนายกเริ่มกักตัวเลย แล้วก็วันนี้นะคะคุณผู้ชมคะจริงๆเนี่ยหลังจากผลตรวจออกมาเป็นรอบสามแต่ว่าแม้ว่าผลจะตรวจออกมาอย่างนี้ท่านนายกก็ยังต้องกักตัวต่อนะคะแล้วก็มีภารกิจด้วยเพราะว่าอะไรอย่าลืมวันนี้นะคะดีเดย์นะคะดีเดย์สมุยค่ะสมุย plus โมเดลค่ะเดี๋ยวท่านจะเป็นประธานในพิธีเปิดแต่ว่าจะเป็นประธานในลักษณะผ่าน video conference นั่นเองซึ่งก็จะมีทางด้านของคุณพิพัฒน์นะคะรัชกิจประการเนี่ยเป็นรัฐมนตรีการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาจะเดินทาง ไปร่วมเป็นประธานในพิธีเปิดที่หาดเฉวงเกาะสมุยด้วยตัวเองพร้อมกับท่านนายกเนี่ยเป็นประธานในพิธีเปิดผ่าน video conference นั่นเองค่ะ
WeR News ข่าวในมือคุณ